อ่ะผมเป็น ผมเป็นเอาโดนเหลี่ยมกันซะแล้ว โดนเหลี่ยมกันซะแล้วผมไม่มี F นะครับผมบอกไว้ก่อน
อุ้ย
<laughs> เรา no F นะ ไป ไปไปโดดเข้าไปโดดเข้าไปก่อน
อะไร
ขอบคุณใครยิงมาให้โอ้โหเสียงอย่างดัง ไปนึงเบาเสียงก่อนลืมเบาแต่บอมเมื่อกี้ โอเคครับผมสวัสดีครับผมจัดคายนะครับมาวันนี้มาเล่นมัมมี่ นะครับผม อันนี้มัมมี่สร้างเล่นเองนะครับ
ไวมาก
เอ้ย เอ้ยใครเป็นไรอ่ะ ใครเป็นไร <laughs> ใครเป็นไร ไปไปเราดันไปอย่างเดียวดันไปอย่างเดียวเราดันไปเราดันไปเลย เราดันไปดันไปดันดันดัน
ตายพอบอมตัวเอง
ได้ได้
นั่นแหละ ที่เราอยากเห็น
โอ๊ย
มา เขาลงแล้วเขาลงแล้วเออ
เอ้า
ไป
ขวดไม่ถึง
เอา
<laughs> อะไรวะนะ
แล้วใครขวดไม่ขวดจะเป็นโป้
เราไปเล่นเป็นมัมมี่คลาสสิกนะครับสร้างเล่นกันเองเนาะก็อาวุธไม่
ต้องชีปากก็กลับมาสิ
ผมหญิงผมกระดาษติดผม
เกินเจ็ดดาวอะไรประมาณนี้เนาะแบบคลาสสิกนิดนึง แล้วก็ของวิ่ง
ไอ้สกายไอ้ชั่ว
ร้อยเจ็ดนะครับผมเลือดไม่เกิน
อะไรพี่
กูว่าแล้วเมฆมันยืนอยู่ข้างหลัง
เอ้ย เออ something เลือดมันเพิ่มมาแล้วผมก็ไม่ได้มอง
เป็นมัมมี่โคตรเหี้ย
ผมไม่รู้ผมเป็น
ไม่ไรครับไปเล่น
จนกระทั่งพี่มาอยู่ข้างหน้า
ไม่ เอ้ยไปอยู่ข้างหน้ากูสองตัวเลย
บริการเหลี่ยมนะบริการเหลี่ยม
อยู่ข้างหน้ากูสองตัวเลย <laughs> อยู่ข้างหน้ากูสองตัวเลย เอ้ยโอ้โห ตรงนี้น่าสนใจตรงนี้น่าสนใจ
พี่เบสผมว่าเราผมผมว่าเราต้องตึงๆแล้วพี่เอาพอ
มามาอันนี้ สรุปไอ้สามร้อยนัดสีฟ้าเนี่ยมันได้จากด่านไอ้หุ่นเหรอ
ใช่พี่
โอเค เอามาเล่นได้เนี่ยเล่นอย่างเงี้ย
อุ้ย
เล่นแบบนี้นะ
พี่ช่วยยิงหน่อยกระสุนผมจะแดงแล้ว
แดงแล้ว
<laughs>
แล้วพี่ตรงนี้
เฮ้ยหลังหลังไล่ มาจากไหนเมื่อกี้ โอ้ ตกใจหมดเลยอ่ะ
พี่ฟาโรตก
เอ้ย
เอา
โอ้ย
ไก่โดน
ว้าย
มาแล้วมาแล้วโอ๊ตมาโอ๊ตมาโอ๊ตมา
เอาเป็น ผม
ไม่ให้เข้า
อุ้ย
โอ๊ตตกโอ๊ตตก เฮ้ย โอ๊ตไหนวะเนี่ย
เออสุ่มไก่ยังอยู่สุ่มไก่ยังอยู่เอ้
โอ้ยเหลือเหลือเหลือทำไมแค่นั้นนะน้อง
ยมา
เหลือทำไมแค่นั้นนะ
เอา
เหลือทำไมแค่นั้นนะ
มาโอ๊ตมาโดน
อุ้ย ลืม
มาโดนประหารซะดี
เฮ้ย โอ้โหใครอะเมื่อกี้อ๋ออาเจของเรานี่เอง
ๆโอ๊ตมาโดนประหารซะดีๆ
ไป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  ไปไปเมื่อกี้เห็นเจ๊ไปไปไป
มาโดนประหาร
โอ้ยแยกย้ายดีอย่าเจาะกันดีมันมีลูก
ไหนไหนเมื่อกี้เจ๊เจ๊นี่ไง
แยกย้ายเร็ว
นี่ไง เอาเจ๊ก่อนเลยเนี่ยเอาเจ๊ก่อนเลยไม่ต้องไม่ต้องยิงใครยิงเจ๊ก่อนเออ
โอ๊ตมารับผิดซะดีๆน้อง
นี่โอ๊ตอยู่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 นี่
โอ๊ตกำลัง
เอ้ยหัวแตก
อ้าว
โอ้จบนานแล้วล่ะไม่เร็วแล้ว ผมเป็นตาแรกนะตอนนี้ผมไม่ได้เป็นไอ้เอ็มเอาไป เอาไป ออกไป
นิดเดียวเองอ่ะ
ไม่ให้ยิง ไม่ให้ยิงหรอกนะ
เฮ้ย
ไม่ให้ยิงหรอกไม่ไม่ฆ่าพี่บีหรอกนะ
ไอ้
สะดุ้งโหยงเลยอ่ะ
พี่ตก
เออพี่เคยเห็นมัมมี่ตัวเท่ายักษ์เปล่า
เฮ้ย เฮ้ยเก่าเกินบริตัวยักษ์เนี่ยเก่าเกิน เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยมาแล้วมาแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
เอาบีพีโทษโทษอ่ะ บีพี บีพีกู โดนบอมตาย ผมจะตามไปผมจะตามไป ผมจะตามไป
น้ำตาไหล
เอ้ยดันตูดดันตูด
ดันไปดันไปดันแล้วดันแล้ว
ดันตูดดันตูดไว้อย่า
พี่ผมดันแล้ว
ดันไว้ดันไว้เอ้ยทางทางนู้นเข้าหน่อยเขาจะได้ไม่ต้องช่วยฝั่งนี้เร็วเร็วเร็ว ทางนู้นเข้าด้วยทางนู้นเข้าด้วยเขาจะได้ไม่ต้องช่วยฝั่งนี้ ไอ้
โอ้ดันตอนนั้นคือก็
น้องยิงไปได้นานน้องจะยิงไปได้นานแค่ไหน
ก็จนกว่ากระสุนจะหมดนะพี่
เอ้ย
สาม สอง หนึ่ง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูตายก่อนกูตายก่อน พี่เหลือสองร้อยพี่เหลือสองร้อยไปดีกว่า
ลงศพตรงกูเนี่ย
เออ มีลงศพด้วยเหรอ
กูเนี่ย
ตรงนู้นตรงนู้นมีสาม มีลงเอ้ยลงศพเหรอไหนไหนเนี่ยเหรอ
อุ้ยเลือดน้อย
กูจะตายแล้วเบสกูจะตายแล้ว
ตายกับมึงเลย
ดันตูดไปดันตูดไปดันตูดไป
อาโลแต่กูใกล้ตายแล้วเนี่ย
เออ
ตายจะตายเห่าแล้ว
ไป
โอ้ยผมจะตาย
เออ
บริการขอพกหน่อย บริการแลกพกกัน
เฮ้ยเราเราต้องโดดเข้าไปเราต้องโดดเข้าไปเราต้องโดดเข้าไปเลยแบบเพราะว่าบอมข้างหน้าจะได้ตาย ไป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  ไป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 มีเวลาอยู่มีเวลา มีเวลามีเวลา ไป
สองสามนาทีไหม
<laughs> ไปครับไปครับ
ดันดันดัน
ดัน ดันไปดันไป
เฮ้ยเฮ้ยปืนลมปืนลม
มีแต่คนมาขอลายเซ็นน้องชีบะทั้งนั้นเลยเนี่
เอ้ ย
ยคนดังแล้วนะ
ผมตายแล้วผมตายแล้วเออ
อยากขวัญใจ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรครับ
ของ
เอ้ย
ผมไม่มีปากกาไม่ต้องขอ
ไม่ต้องบอกว่า
ปากกาไม่มีครับ
ต้องไอ้ต้องไอ้ไอ้แดปอมผมดีมันอยู่กับน้องได้ไงปกติมันต้องอยู่คนละที่ดิ
ทุกคน อย่าไปยอม สู้เขา
เฮ้ยไฟเฮ้ยไฟไฟ
สู้เขา
เพลิงด้วย
เออเออหันไปตบมันเอ้ยสวย
เฮ้ย
เอ้ย
เออ
แอบแฝงแอบแฝงวิ
<laughs>
ใส่การเอฟมา น้อยลืมใส่การเอฟมา
ไม่ไม่ครับเราเราไม่กด F กันเราไม่กด F กันแค่นี้กันนี่แหละ
แมงโดนแมงโดน
เออ
ที่ที่นี่เราไม่กด
มันไม่
F กันที่นี่เรากดกดแต่สั่งเลยไม่กด
ถ้า
F
ถ้าถ้าคนอะถ้าคนไม่แคมป์อะยังไงมัมมี่ก็ชนะถ้าคนไม่ไม่แคมป์แบบตาก่อนหน้าที่ที่ลุมเจ๊เอออันนั้นคือทุกคนรวมร่วมแรงร่วมใจกัน
เออตรงนี้มีสี่ มนุษย์หายไปไหนอีกสอง
ในโรงแน่นอนอย่างเงี้ย
เอาไปเอาประตูอื่นดีกว่า
เออ F กดไม่ได้เลือดจะหมดแล้วเออ
รอ
เฮ้ยเอเวสฆ่าได้อ้าว
เอ้า
อะไรครับนะ
กูติดหัวใครวะเนี่ยลืมกดกระโดดกดลืมกดกระโดดยิง
มา
เดี๋ยวเรารอครับรอครับ
เออ
รอเลยรอเลย
เขามีไส้ศึก
รอเลยพี่
ตอนนี้
ตรงนั้นอะติดหัวใครสาม
คนมีไส้ศึก บางคนมีไส้ศึก
คนหนึ่งมี
อุ้ย
เฮ้ย
ไส้อัว
เฮ้ยเจ๊
ชุลมุน
เอาเรื่องเอาเรื่อง
จังหวะชุลมุน
เก็บได้ไปแล้วเอ้ย
เอาว่ะเอ้ย
จังหวะชุลมุน
เราเราเราไปไหมเราไปไหมหรือเราเจอนี้
จังหวะ
โอ้ยอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
เรียบร้อย
ชิบหายแล้วพี่
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
จังหวะ
โอ้โหแล้วปืนอย่างน่ารักเลย
พี่สนใจสนใจอยู่คนเดียวไหมพี่
เออไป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 เดี๋ยว
จังหวะชุลมุน
เดี๋ยวพี่จะเป็นช้างทับหน้าให้น้องเอง
พี่เสียวอะ
เรา support
พี่เสียวเลยพี่เสียว
แถวหน้า
พี่เป็นช้างทับหน้าให้น้องเอง
จอร์จอยู่ไหน
เสาหักเหงามากครับ
แล้วตัวอย่างโป๊
ไม่ให้จ๋าเจอ
มันชอบอยู่ยอดนี่เห็นไหม
หอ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 ครับหอเหงา
เอ้าทำไมผมไปเมื่อกี้ไม่เห็น
เอ้ย จะเห็นได้ไงว่าผมแก้ผ้ากันอยู่อะไรอะ
อยู่บนยอดอยู่บนยอดหอ ไม่ใส่
มาแล้ว
ไม่ใส่กางเกงด้วยจริง
พี่จัดเป็นคนหายตัวไง
อีกคนนึงใส่กางเกง
พี่หายตัว
ใส่กางเกงใน
ผมให้เจ๊ขึ้นมา มา บนหอห้าพอมาเด้
บนหอเลือดเหลือแปดครับ
ตายแล้วพี่
เออ
แปดครับ
แปดสิบเออ อะไรอะนี่เป็นไง บนหอห้าพอ
พอ
ห้าพอ
พอ
ไม่ขึ้น นี่พี่เป็นทับหน้าเอง เออ เออ เอาได้เฉย เออหมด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 ไอเบสไปไหนเบส เอ้ย มาเบส เออ
ไหน
ไหน
พี่สู้เขาพี่
ยี่ตุยแล้ว
พี่พี่บอกตายคนแรก
กันหรือเปล่า
พี่กันกันสู้ๆพี่กันสู้ๆ
อ่าไม่ได้นอนแล้วบอกเลย เล่นอีกนาน
พี่กันตุยได้ตุยพี่
เออ
พี่โบพี่โบ
เอ้ยน้องชายของพี่ Welcome to Thailand อะ
อะไรทำอะไรทำอะไร
เออ เออ
ทำ
เออ เดี๋ยว
ให้ปืนพี่
ไปเดียว
มีปืนเยอะ
ทำอะไรทำอะไร
ไปทางไหนดีไปทางนี้เราเราขึ้นนี้ก่อนขึ้นนี้ก่อนเร็วเออ
เอ้ยโอ้ยตุย
ปัง ตบ เอ้ยโอ้โหได้ไปแค่หนึ่ง ได้แค่หนึ่ง นี่นี่นี่มานี่มานี่มาที่เจ๊มามามาล่อเจ๊ก่อนมาล่อเจ๊ก่อน
สุ่มบิน
เอ้ยเจ๊เล่นปืนเทพเหรอ ใช่ไหม
ไม่ได้หรอไม่ได้หรอ้
ไม่ได
เฮ้ยไม่รู้
เจ๊เจ๊มอบเจ๊มอบเจ๊มอบเลยเจ๊มอบเลยเจ๊เจ๊ทิ้งปืนแล้วพกยิง
ไม่รู้ไม่รู้
เจ๊อย่าโกงเนี่ยคนดูเขารู้กันหมดอ่ะ
ไม่มีโพ ก ให้เหลือจัดคนเดียวดิเอาเอาทุกคนออกไปดิ
เอาเอามีดเอามีดเจ๊เอามีดเจ๊เอามีด
เอาทุกคนออกไป
เจ๊ทิ้งปืนเอามีดเดี๋ยวพวกผมเลือดน้อยแล้วเนี่ย
โอ้ยังไม่ได้ง้างมีดเลยโอ้โห
โดนบีบีลงทันนี่
ศพจ้า
โอ้โห
ลงศพจ้า
โอเคครับกำลังไป
โอเคครับกำลังไปครับคุณลุง
เลือดเหลือเป็นกะ
กำลังไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบน tower บน tower
อึบ อึบ อึบอึบ
ว่าจะฟังทาวเวอร์
อึบ
ลาก่อนเพื่อนร่วมชาติสหายผอมแดง
นะ มันตบด้านข้างได้อยู่ไหมทุกคนอย่ายอมแพ้
เฮ้ยอุ้ย บนหอคอยพี่ เยอะแยะไปหมด
เออ
ไหนหอคอย
เลย
เออ
นี่
ไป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 เอาใครก็ได้เข้ามาข้างหน้าคนหนึ่ง ไปเดี๋ยวผมดัน เออ
พกเป็นพกธรรมดาเลย
เออคลิกขวา เออก็ตรงนั้นแหละ
ผมจะตายแล้วพี่ตายแล้ว
อ่ะทำใจพี่
เออไม่เป็นไร
พี่เดือนแปด
ไม่เป็นไร
ตายหรือผมจะตาย
มันตายแล้ว
ความตายเป็นเรื่องธรรมดาของมัมมี่พี่ก็ตายเหมือนกัน
ผมจะตายเอง
พี่
โอ้โห
โอ้ย
เฮ้ยกระสุนมันเหลือแค่ยี่สิบหกกระสุนมันเหลือแค่ยี่สิบหกเร็วเร็วเร็วเจ๊อย่าฟรีไปตบเร็วโอ้โหเจ๊ แล้วผมก็ไม่ได้
ไม่เจ๊ยืนเลือกช้อปปิ้งอยู่ไงเลือกของอยู่ไง
ผมก็ไม่ได้นอนเร็ว ผมก็ไม่นอนเร็วเลยเนี่ยโอ้โห แล้ว
เลิก
เลือกหาปืนอยู่ปืนไม่ม
เก้าวิน แล้วอย่างแล้วเก้าวินอ่ะ
ี
ง่วงเลย ไอโอ๊ตไอโอ๊ตไอโอ๊ต
นี่ไง
อ้าว
นี่ไงสุ่มบิน สุ่มบิน
เฮ้ย
สุ่มบิน
เฮ้ย
ตัวก่อนล่างซ่อนตัวก่อนล่าง
ไปเร็ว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 
ไอตัวนี้ไม่ยอมให้
เฉยเลย
อะไรหมดแล้ว
ผีตบ ชอบยิงตัวเองตายไอตัวนี้แม่ง
เอ้า
ไม่ใช่พี่
เอา
ไหน
เอา
สุ่มบินอีกแล้ว
เอ้ยเดินอัด
เอา
เดินอัดเดินอัดเข้ามา
อะไรครับเนี่ย
หาย
เอาฟังกันบินหมดเลยเอา
เอา
มีแต่คนสุ่มบิน
ฆ่าตัวเองตายเฉย
โอ้
ไม่ไม่ได้อยาก
อะไรครับเนี่ย
มันเยอะเหรอ
ไม่ได้อยาก
มาให้มา
หน่อย
ออกไป
เมื่อกี้โดนแซนด์วิชอะเอาอะไรมารอดอะ
ไอ้ลูก
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเกิดว่า
ไอ้
เฮ้ย
มันแตกไม่
<laughs> เอ้าสุ่มบินอีกแล้ว <laughs> เอ้ย
บนบนหอสองตัวบน
มันมีโหดมากเลย
โอ้โหลูกซองช้ามากเลย
มันมีโหดมากไม่ไม่มีการโยนแน่ๆคนเนี่ย
แต่ว่า
ไม่ไม่
แพงพี่
ไม่ไม่ไม่
แพงพี่
หมาหมายิงผมเด้งขึ้นมา
ตกใจ
ฆาตกรรม
สปาย
ฆาตกรรมมู เฮ้ยสี่สองแล้ว รวมกันเป็นหกวินแล้วไม่ต้องแคมป์ไม่ต้องแคมป์ วิ่งวิ่งวิ่งเอางั้นแหละครับจะได้นอนเร็ว
ฮะ ไม่ใช่ละ
เชื่อผมเถอะเชื่อผมเถอะผมง่วง <laughs> เชื่อผมเถอะผมง่วง
ตามมาเลย
โน
ตามมาเลย
จากไหนมาจากไหน
เออ
เอ้ยไม่ได้ ตามมาเลย
no camp
มาจากไหน
no camp no camp
มาจากไหน
เอ้ย ไม่ให้ตบ
มาจาก
ไม่ให้ตบไม่ให้ตบ ไม่ให้ตบเอามันเอามัน ไอ้อ้าว
ได้พี่ได้
ไปไหน
อ่า
ได้พี่ได้
มันมันร้อนเร็วจังวะปืน
พี่รอผมก่อนเอา
<laughs> เอ้ย
เฮ้ย
ห้าพอน
ลวงไปหมด
อยู่ใต้หอใต้หอ
เอาเอาชุลมุน
อุ้ยโต๊ะ
ปึ้ง
เออแมนยูห้าเผา
เอาละครับจังหวะนี้ ยิงตรงนี้เลยละกัน
เฮ้ยโอ้โห โอ้ตอนนี้เลือดเหลือห้าเผา
ตายก็ตายกันหมด
ตอนนี้เลือดเหลือห้าเผา
เอ้ยมัมมี่ ออกไป ออกไป
เอ้ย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 
โอ้โหนี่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 ไม่มีการคงไม่มีการแคมป์
เอ้ย เอ้ย ทำไม
มีแต่ความคำว่าตาย
ทำไมกดเพิ่มขนาด ทำไมกดเพิ่มขนาดแล้วตัวไม่ใหญ่ขึ้นวะ
ตัวมันจะเป็นไปได้ไงตัวมันนิดเดียว มันเป็นไปได้ไงตัวมันนิดเดียว
เออพี่ พี่มารับความผิดของตัวเองไว้ซะ
อ้ายแม่งเอ้ยเดินผิด
ไปไปไป
อีกสองคนอยู่ไหนอะ
ไปนี่นี่นี่เอ้าไปแล้วหนึ่ง
เอ้า ไอ้เหี้ย
ไปไป
ลูเมน
แห
ลูเมนสามสี่
อร่อยอ่ะ
ม
อร่อยแล้วคนสุดท้ายเนี่ย
เยี่ยแล้ว
อร่อยอ่ะ
เล่นเลยเล่นเลยคนนี้เล่นเลย คนนี้เล่นเลย
อ่าเร็ว
จังหวะชุลมุน
ผมให้โอกาสระหว่างเจ๊จะโดนตบหรือเจ๊จะเก็บบอมบนพื้นแล้วยิงใส่ตัวเองตาย เออผมให้โอกาส
เจ๊เลือกได้ไหม
<laughs> ไม่ทันด้วย
หวานนี่ไง
แล้วโคตรน่าเศร้าอ่ะปืนเลือกได้แค่กระบอกเดียวกระบอกอื่นใช้ไม่ได้อ่ะแม่งอยากจะเล่นบอมก็ไม่ได้
โนแคมโนแคมโนแคม
โคตรน่าเศร้าเลย
โนแคมอย่าเกินสามคน
โอ้ย
อย่าเกินสามคนจับคู่ไปพอ
โอ้
โนแคมอ่ะ
โอเอโอเอ
อย่างฮาพี่ไม่เป็นพี่ไม่เป็นพี่ไม่เป็นแต่นี้พี่ไม่เป็น เฮ้ยใครเป็นข้างหลังกูสองตัว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ๋อทำไมเราต้องใจตรง
ไอ้
พี่ชิบะ
กันด้วยวะ
ออกไปนะ
พี่
ออกไปเด้อ
เฮ้ย
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาออกไปอย่าเข้ามา
พี่ผมเปิดโปรลอยไปแล้วพี่
ออกไป เอ้ย น้องทำไมน้องตัวใหญ่จัง ทำไมคนอื่นตัวนิดเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ เป็นไปได้เหรอเอ้ยทำไมทางนู้นไม่มีคนเข้าเลยวะ
เป็นไปได้ไงวะเนาะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้ชีวิตกูเลือกไม่ได้เลย ได้ยินเสียงร้องไหมเนี่ย เนี่ยได้ยินไหมเนี่ย เห็นควันไหมเห็นควันที่กำลังขึ้นไหม
ผมไม่เห็น
ควัน
เห็นแต่เนื้อ
ควันปืน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครปาระเบิดเด้งมาเนี่ยโอ้
ล้วน
เห็นควันเห็นควันปืนไหม
เออเฮ้ยใครบอมยิงไม่หน่อยยิงไม่หน่อยยิงไม่หน่อยใครบอมอ้าวตายไอ้เบสไอ้เบสมึงทิ้งกู
ควันปืนไหม
คุณโดดไม่ติดอ่ะ
โอ้ยโอ้ต้องเขียน เอ้ยพี่เปิดโปรลอยแล้วทำไมพี่ไม่ลอย
ลูกหมด อ่าหมดทุกอย่างแล้ว
เรายื้อยื้อตั้งนานไม่ตาย
ผมเกือบตายอะพี่
นิดเดียวเองแค่เกือบตาย พี่กำลังไปน้องโอ๊ต ทุกอย่างกำลังเอ้ยข้างล่างดูดดิข้างล่างดูดดิข้างล่างดูดดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีดู
อ๋อไม่ใช่
เออ
มาเร็วมาเร็วมาดันตูดหน่อยอ้าวตกเลยไม่มีใครดันตูด
ผมกำลังดูดผมกำลังดูด
ต่อขาให้วิ่งไวกว่านี้นะ
เออตาย มันจะตายแล้วไง ติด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 โอ้ผมเป็นผมเป็น เป็นอีกแล้วเหรอ
จะเอ
อ่า เออเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ็มเอ้ยปืนมือนี้บ้าง <laughs> มันใช้งานจริงไม่ได้พวก
ผมผม
อ้าว
ผมมาเลี้ยง
โอ้
อีกอันหนึ่ง
หอบ
โอ้ยผมผมมาเลี้ยงเลือดพี่บีก่อน เหลือเท่าไหร่แล้วพี่
สี่สิบสาม
เลี้ยงเลือดด้วยนะ
เฮ้ยโอริกันเหรอหรือใครเนี่ยอยู่ในโรง
ใช่
โอริกันอยู่ในโรงทำไมขึ้นชื่อสีแดงทำไมตบไม่ได้วะ อืม
มันแค่ขึ้นให้ดูเฉย
เออ เผื่อฟุกเผื่อฟุกเผื่อฟุก
ก็กูมันเปราะบางอยู่วะโดนกระสุนเม็ดเดียวกระเด็นโคตรไกล
อึบ
แบ่งกัน
อึบ อึบ เออ เออเออไปไป ไปค่อยๆยิงค่อยๆยิงโอ้โห กันน่าจะรอดนะเนี่ยมัมมี่ตายหมดเนี่ย <laughs> โอ้ ไม่ไหวแล้ว โอ้
เหลือสองร้อยนัดพี่เหลือสองร้อยนัดยื้อไป
โอเคโอเคพี่ยื้อพี่ยื้อพี่ยื้อ
ยื้อเดี๋ยวพี่
เออ
ยื้อเดี๋ยวพี่
สุดสุดแต่ใจสไก่คว้าเออพี่ตายแล้วพี่ตายแล้ว พี่ตายแล้วเออ กันเหลือยี่สิบแปดกันเหลือแค่ยี่สิบแปดโอ้โหกันมีลูกกระสุนเพิ่มขึ้นมาสองร้อย
เรียบร้อย
คือทุกคนไม่ค่อยดัน
เดี๋ยว
ทำไมอย่างนี้หมายความว่ายัง
กัน กัน กันอย่าทำงี้เลยอย่าทำงี้เลยกันกันอย่าทำงี้กัน เฮ้ย เออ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  กันกันยังไม่ตายกูโดนตบก่อนดูทรงลูกกูหมดก่อนเนี่ยเออช่วยด้วยผมอยู่ผมอยู่ในโรงด้วยด้วยผมโดนมัมมี่ลุมโซม ช่วยด้วย
ไม่มีอะไรไม่มีแต่สาวคนเลย
อ๋อ เฮ้ยผมเรียกเรียกให้คนเข้ามาเฉยเรียกให้คนเข้ามาเฉย รูรูนี้รูนี้เห็นไหมไอ้ไอ้เกือบตายกูแม่งเด้งเข้ามา เออ เออโอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วเออสวย โอ้โหอย่างรวดเร็ว อย่างรวดเร็ว เชยอยู่กันเต็มเลยตรงนี้แอบไม่เห็นเลยละกัน ไม่ทำไมตรงนี้รู้สึกมันสั้นกว่าตรงเมื่อกี้วะ ไม่ดีแล้ว
เอ้ยใส่เสื้อดำ
ไม่ดีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ยผ่านแล้วน้อง
ไอ้ เป็นกันต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันโดนหัวว่าถ้ายิงโดนหัวเนี้ยไอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยผมโดนบอมบี้ลุมหอกแน่สามตัว โอ้ ไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วฆ่าตัวตายได้ไหม ฆ่าตัวตายไม่ได้ด้วย ไม่ไม่มอบไม่มอบไม่ง่ายอย่างน้อยการที่เราจะตาย โอ้โหกูกูยังพรรณนาไม่จบเลยเมื่อกี้กูตายก่อน โอ้โหเหมือนพูดยังไม่ทันจบเลยอ่ะ feel เหมือนกำลังจะแปลงร่างแต่โดนตัวร้ายขัดอ่ะ เฮ้ยเจ๊อย่าเกรียนดีคนจะออกโอ้โห อันนี้อันนี้แอดมินโบเพจแมทเกมนะครับคนดู นี่แอดมินโบนะครับ บังไม่ผมบอกเลย โอ้โหอะไรวะเนี่ย
พา damage แค่หนึ่งด้วย
<laughs> เจอแล้วอีกหนึ่งคนเสาหักเสาหัก เสาหัก
เลยไป
เดี๋ยวเอากันก่อนก็ได้เอากันก่อนได้เอากันก่อนได้ เอากันก่อนได้
พี่กันเอายากนะ
เออเอาเอากันก่อนได้เพราะกันกันต้องใช้เวลาไงเพราะกันลูกเยอะ
น้องน้องเฉียง
อ้าวตาย
มันต้องขาดแล้วแหละ
<laughs> ไปไปไปกลับไปหากันหน่อยกลับไปหาบ้านหน่อย เอ้ากันก็ตาย
เออ
อ้าว
ตลกไก่เดี๋ยวเธอ
แล้วทำไมเป็นสองรอบติดเลยเนี่ย
ไปหาที่อยู่ดีกว่า
เอาพี่
น้องชายอย่าทำอย่างงี้กับพี่เลย
ไอพี่โบดู
สดเหรอ
ตายแน่ตายแน่
ทิ้งไปเลยล่ะพี่บี
เออ ตายแน่กูเนี่ยตายแน่
กำลังเชิญพี่โบยิงอยู่ๆก็โดนบะบี้กระโดดผ่านหน้าแล้วตุ๊บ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 เมื่อกี้
โชบเชอโชบเช
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะวิ่งเนียนแล้วจู๊กซะหน่อยมาทำไมเนี่ย มาทำไมเนี่ย
หมดดงหมดดง
ไอ้เขาเป็นกันหมดแล้วอ่ะเขาเป็นกันหมดแล้วไอ้เบสไอ้เบสเราเป็นกันหมดแล้วเบส เขาเป็นหมดแล้ว
พี่ไม่ได้แค้นหมา
เขาเป็นกันหมดแล้วเป็นกันหมดแล้ว
แค้นหมาพี่ไม่ได้แค้นหมา
เบส
ไม่ได้ทิ้งเดี๋ยวผมวิ่งเอาอันอยู่ก่อนอยู่แล้ว
ธรรมดา
เออถือมันพกกันอยู่อ่ะ
เขียนโยนเกม
เอ้ยพี่แจ็คก็เป็น
ผมผมหันหลังไปเช็คพี่
ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีคนแอบอยู่นะเว้ยเดินเราไล่ดูกูทำไม เดี๋ยวมันไล่เดี๋ยวพี่เลยปล่อยพี่ไปเจริญเติบโตเถอะ เฮ้ยอันนี้หลบเนี่ยอันนี้จุกเนี่ยเดี๋ยว ตายกูตายกูตายตายกูกูตายกูตาย
นี
เอาอะไรไปรอดอ่ะ
่
แล้วเอาเลื่อยมา
พี่พี่ผมผมพี่ผมเป็นตัวดูดพี่ผมเป็นตัวดูดเข้าเลยไหมล่ะ
เออ เออได้ได้ได้ถ้างั้นเดี๋ยวพี่สตันรอพี่แป๊บ
อ่า
เตรียมตัวเตรียมตัว
อ่าพี่อ่ะผมดูด
สาม
เอฟ บี ไอ Open
อ่า อะไรครับนั่น
ดูดดูดแล้วพี่
อะไร
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เอา
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โบย้ายจุดดิพี่โบพี่โบย้ายจุดดิ พี่โบย้ายจุดวะ
เออเจ๊เจ๊กด skill ย้ายย้ายลงมาดิเจ๊
จุดมันลงมา เออกด skill ย้ายลงมาดิ
ว้ามาโบพยายามว้ามา
พี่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 
ไปไปไปเราเราค่อยๆดันไปแล้วค่อยไปลูกมันจะหมดแล้วลูกมันจะหมดแล้ว
อะไรกันวะ ไอโอ๊ตกางเกงในขาวไอโอ๊ต
ลูกมันหมดแล้ว เอ้ย
มีคราบเหลืองๆด้วย
ไป ไปอะ
ฉี่รถกางเกงเห
อะไรวะนะ
ใส่เขาไม่ใส่กางเกงใน
รอ
อะไรครับนั่น
เขาเขายังอยู่ได้เลย
ไป
ไอโอ๊ตฉี่รถกางเกงเหรอ
เอ้ยเบส
เอามันดูด
มัมมี่แค่สี่ตัวเอง
เบส
ไอโอ๊ตมัมมี่สี่ตัวเอง
เบสเออ ไปไปมามานี่ก่อนไปไหนไปไหนมานี่ก่อนมานี่ก่อนมัมมี่ตรงนี้ไม่หมดหน้าฟาโรไม่หมดหน้าฟาโรไม่หมด
เอ้ย โอ้
หน้าฟาโรไม่หมดู
น้องชิบ
เหมือนน้องหรือน้องสบู่อะไร
น้องชาบูโดนแน่
เฮ้ยกระเด็นไกลไปเลย
น้องชาบู
ไม่เราดันเราก็ไปไกลแล้วไงเราดันก็ไม่ไกลแล้วอ้าว
ชาบูโดน
แต่มันตก <laughs> มันไม่ไกล
เออ
เออ
แต่มันตก
ก็เดินตกอ่ะไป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 
ประคองตัวเองจนแป้นพิมพ์กูจะพังอยู่แล้ว
ไป
น้องยิงไปเลยยิงกันสิยิงกันเลย
เอ้ยหลบ ใครอยู่หน้าแถว ยิงฉันเลย
ยิงกันเลย
รอให้พี่อยู่พี่
ได้โปรดยิงฉัน
เออ
สู้พี่เมย์พี่เมย์
ยิงฉันเยี่ยงมัมมี่
ไอ้พี่กันไป
จำสู้
ฮะ
เอายิง
ไป
ๆนี่ก็มัมมี่ไหมอ่ะ
เลย ยิงกันสิ
กัน
ยิงกันสิ
กันสู้กัน
ยิงกันเลย
เออไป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 ถึงตัวแล้วไป
ถึงแล้ว
ชิบหายแล้วอะไรชิบหายกันหมด
โอ้แล้วจะบอกนะบอมสองคนไปอยู่แคมป์อ่ะ ไม่เล่นด้วยนะ ใต้หอมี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 เอาใต้หอก่อนไว้
เฮ้ยผมว่าเอาบนดีกว่า
เออไปบนก็ได้ไปไปไหนก็ได้
โอ๊ย
ไปสักทางแม่งเด้ง
โอ๊ย
มันเด้งมันเด้งเอ้ยไม่เป็นไรคนชนะก็ไม่เป็นไรมันอีกตาก็จบแล้ว
สามสิบวิตอนนี้
พี่ไม่ได้โยนพี่ไม่ได้โยนพี่ไม่ได้โยน
เอาเอฟเค
โดนบอมสองกระบอกยิงตายห่าเลือดกี่พัน
พี่ไม่ได้โยนพี่ไม่ได้โยนยิงมายิงมา
พี่ทำไมผมผมวิ่งช้าจังเลยผมอุตส่าห์
บะหมี่ฟรีบะหมี่ฟรีเต็มเลย บะหมี่ฟรีเต็มเลยขึ้นชื่อสีเทาหมดแล้วเนี่ย เออ
พี่ชอบ
ยืนเนี่ยยืนนานจนชื่อสีเทาเลยเนี่ย
ตายแต่
บีบีผมจะตายแล้วบีบี
โอ้
เลือดผมเหลือยี่สิบ
โอ้ผมตายโอ้ผมตาย
เลือดผมเหลือยี่สิบบีบี
เออ
เออ ก็บอกอยู่เลือดเหลือยี่สิบ เฮ้ยมึงโทษกูเหรอมึงโทษกูเหรอ
ยังไม่พออีกอะ
เฮ้ยโทษกูแล้วอ่ะ
ยืนแทงให้มันเนี่ย <laughs> ตายเอาเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
มีไหนมีไหนเกมมีไหน
อยากอยากตายแล้วเหรอ
โอ้ไอ้ดูเป็นสามสี่ไม่เอา
เกมมีไหน
โอ
เอ้ย
้
อยู่ได้สักพักเหรอวะ อยู่ได้สักพักเหรอวะ
โอ้เดี๋ยวพี่เปิดโปรเดี๋ยวพี่เปิดโปรนี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่วาร์ปไปหาพี่บีบี ไปไหนแล้วโอ๊ตไปฟังกูโม้ก่อนหายไปไหนแล้ว
<laughs> ฟังกูโม้ก่อนเนี่ย
กูโม้ก่อนด้วย
ไอโอ๊ตวิ่งไปไหนเนี่ย ฟังกูโม้ก่อน
<laughs> ฟังกูโม้ก่อนเนี่ย
โอ
อยู่นิ่งๆ
แล้วจะ
้
ครับไปไหนครับใจเธอดู
เชื่อ
อ๋ออยู่เอ้าเมื่อกี้มันอยู่ข้างหลังกูไปทางนู้นได้ไงอ่ะ มาดิมาดิเดี๋ยวพี่วางแผนไว้น้องวางแผน
อืม
เอ่อ วางแผนของเราก็คือ
เอ้ย เดี๋ยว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 
มาไงอะ
โยนเกมเล่นแต่พกกันไง
นี่แหละน้อง
ฝาลืมไปว่า
ถือแต่พกกันนะไม่ยอมถือปืนหลักอะโยน
สาม
นี่แหละน้อง
เกมกันจัดเลย
คือแผน
ไงออกสามนัด
เออเล่นพกยิงสามนัดอะยิงแบบสนุกสนุกอะ
อ่ะจบนะ
เฮ้ย
ตายห่า
อะ
อะไรวะน่ะลูกอะไรวะน่ะเกลื่อนพื้นเลยเนี่ย
มันคือแผนไว้โอ๊ต มันคือแผน
อยู่ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย
ไม่จบอ่ะโอ้โหเดี๋ยวจะได้นอนโอ้ย ไปไปมนุษย์ความหวังมนุษย์ความหวัง เด้งกับยิงเด้งกับยิง
เอา
เรียบร้อย ลอยผ่านหน้าไปเมื่อกี้
พี่ผม ผมวิ่งอยู่หน้าฟาโรห์เลย
เฮ้ย
โอ้ย
บีบีลาก่อน
เอาพี่โบสวัสดี พี่โบสวัสดี
ก็ว่าอยู่
ไอเต้เพิ่มเลือดเหรอ
พี่โบสวัสดี พี่โบทำไมกระเด้งมาไกลวะ
เอ้ยไป
หายแล้วหายแล้วน้อง
ไปไป
หาแน่นอน
พี่ชา
หอน่าจะหอสองหรือเปล่า
เรากำลังจะ
น่าจะหอสอง
โหดแล้ว
หอจ๋านี่ไงเห็นแล้วก็
ไม่ใช่ครับไม่หอไม่มีครับหอไม่มี
เออไปไปบ้าจะตายแล้วจะตายแล้ว
หอสองหอสอง
จะได้ไม่วิ่งจะได้ไม่วิ่งเออจะอยู่เฉย
ตายแล้วคุณเนี่ยจะตายแล้วยังไง
เฮ้ยลูกเหลือสิบนัดเหลือสิบนัด
โอ้โห
ปางไปเลยจบนี่ก็นอนพอดีไป
เดี๋ยวมันก็ตายเอง เโอ้
ปึ้ ง
เอาพี่ทำไมผมไม่เกิดอ่ะทำไมผมไม่เกิด
ปึ้ง เอ้ยไม่ใช่อันนี้มันไม่ใช่โหมดวางระเบิด
โดนคุมกำเนิดอยู่
อ้าว
ฮะ
ไม่ใช่วางระเบิดเหรอพี่
เอ้ย เออ อะไรครับหน้าเหลือสองเหลือสองคนสู้ๆคนสู้ๆมัมมี่ช่างมัน ถึงเวลานอนของเราแล้ว
คนแล้ว
เก็บนอนจับ
ทุกคนนะ
ถึงเวลานอนแล้วอีกวินเดียว
ไอ้เหี้ย
ก็ถ้ามัมมี่มันชนะแปดก็จะเชียร์มัมมี่เหมือนกัน
คนดิไปเชียร์พี่ทำไม
เฮ้ยมายิงเจ๊ก่อนมายิงเจ๊ก่อนใครถือบอมมายิงเจ๊ก่อน
ผมเองผมเอง
เออ ยิงเจ๊ยิงเจ๊
เลย
กระเด็นไปแล้ว
นี่ชิบะเล่นเจ๊เลยเจ๊เล่นชิบะเยอะ
เฮ้ยพี่โบจะหนีไปไหน
เออพี่พี่
เฮ้ย
อ้าว
ไปพี่
เหลือพี่โบคนเดียว
เข้าตัวมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วอยู่ข้างมาแล้ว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 
มาแล้วข้างหน้าข้างหน้า
โอ้โหนี่ปืนพกเนี่ย เจ๊สู้เขาเจ๊ เหมือนที่
พี่โบเอาเลยพี่สิบวิ
ที่เจ๊แกล้งเขาอะเจ๊
นะ พี่พี่คิดว่าเป็นน้องชิบู
เออ
พี่เป็นน้องชิบูเหรอพี่
นี่
เอาใส่เลย
จะจะเล่นเฉียนตนเฉียนเล่น บักแบง ปีสุดท้ายก่อนนอนเย้จบแล้วจบแล้วนอนนอนนอนแยกย้าย
เฮ้ยพี่กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับโอ้โห
ไอหมาไม่หลบไปวะ
สู้แบบว่าสุดใจกันจัดเลย <laughs> ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ